สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวเริ่มต้นใช้งานนะครับ เจ้าตัว ไมค์ Wireless หรือว่าไมค์ไร้สายของทาง Saramonic นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นไมค์ที่มีราคาค่อนข้างประหยัด สำหรับใครที่กำลังมองหาไมค์ไร้สายนะครับ แบบราคาประหยัดงบไม่เกิน สี่พัน บาท ตัวนี้ตอบโจทย์อยู่พอสมควรเลยนะครับสำหรับตัว Saramonic Blink ห้าร้อย ชุด บี สอง บวกนะครับ มาเดี๋ยวนี้เราจะมาเริ่มต้นใช้งานกันนะครับ แล้วก็ลองมาฟังเสียงด้วยว่า Saramonic ตัวนี้เสียงจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นใช้งานกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันก่อนดีกว่าว่าเราควรเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็อุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ยใช้งานยังไงนะครับ บอกย้ำเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็น Saramonic ชุด Blink ห้าร้อย นะครับ ชุด บี สอง บวกนั่นเองนะครับ ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มาเดี๋ยวเรามาแกะดูนะ ตรงนี้นะครับมีฟอยล์เงินตรงนี้ The Digital เอ ที เอ็ม นะครับ เป็นประกันศูนย์ไทยนะอ่ะเดี๋ยวเราแกะมาเลยนะครับสำหรับชุดนี้ราคาค่อนข้างประหยัดนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาไมค์ไร้สายอยู่นะ ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์พอสมควรเลยนะครับอ่ะเราแกะออกมานะครับ เรามาดูที่กล่องแรกเลย นี่จะมีพวกใบรับประกงรับประกันนะครับมาให้นะ ในกล่องขาวตรงนี้นะครับปุ๊บเราเทออกมาเลยมีอะไรบ้างนะครับอ่ะก็จะมีพวกคู่มือการใช้งานนะครับ มีกระเป๋าผ้าให้นะครับ สกรีนคำว่า Saramonic มาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวในกระเป๋าเนี่ย จะมีเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ดูก่อนนะอ่ะโอเค เริ่มจากสายเส้นแรกนะครับ จะเป็นสายที่ต่อเข้ากับตัวไมค์แล้วก็ต่อเข้ากับตัวสมาร์ทโฟนนะครับ เป็นสีขาวๆแบบนี้แล้วก็เป็น สาม ขีดนะครับ ที อาร์ เอส to ที อาร์ อาร์ เอส นะครับ ก็จะมี สาม ขีดแบบนี้ ที อาร์ เอส นะครับ ก็จะเป็น สอง ขีดแบบนี้นะครับ สายเส้นแรกที่มีมาให้ก็คือเส้นนี้ เส้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นสายที่เสียบเข้ากับตัวกล้องนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น ที อาร์ เอส to ที อาร์ เอส นะครับ เป็นหัว สอง ขีดแบบนี้เป็นหัวดำทั้งคู่เลยนะครับ เอาไว้เสียบเข้ากับพวกกล้อง mirrorless ดี เอส แอล อาร์ อะไรต่างๆนะ ส่วนตัวนี้เสียบเข้าพวกคอม iPad ต่างๆ เข้าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอะไรต่างๆ ก็ใช้สายเส้นนี้นะครับ มีมาให้ สอง เส้น แล้วก็จะมีเป็น Dead Cat นะ ตรงนี้กันเสียงลมเข้านั่นเองนะครับ มีมาให้ สอง อัน เอาไว้เสียบบนไมค์ไวเลสนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีสายชาร์จนะครับ เป็นสาย ยู เอส บี นะครับ to Type C นั่นเองนะครับ มีมาให้ หนึ่ง เส้น อันนี้สำหรับอุปกรณ์ที่มีนะให้ในชุดแรกนะครับ ชุดต่อไปนะครับ ก็จะอยู่ในกล่องแบบนี้ นี่สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นตัว Saramonic Blink ห้าร้อย ชุด บี สอง บวกนะครับ ก็จะได้กล่องชาร์จแบบนี้ไปเลยนะ เราเปิดฝาออกมาก็จะเจอกับพวกตัวไมค์ต่างๆนะ ซึ่งตัวนี้นอกจากจะมีสาย ที อาร์ เอส to ที อาร์ อาร์ เอส ตรงนี้นะครับ ที่เอาไว้เสียบกับสมาร์ทโฟนอะไรต่างๆได้นะ ในชุดของเขาเองเนี่ยจะมีอุปกรณ์ตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ เอาไว้เสียบเข้าตรงนะครับ เสียบตรงเลยกับตัวสมาร์ทโฟนนะครับ ก็จะมีทั้งพอร์ต Type C แล้วก็ Lightning นั่นเองนะครับ สามารถใช้กับอุปกรณ์ได้หลากหลายสำหรับไมค์ตัวนี้นะครับมีอุปกรณ์มาให้ตรงนี้ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวรับสัญญาณนะครับ ตัวรับสัญญาณก็จะรูปทรงประมาณนี้ ด้านหน้านะครับ สกรีนคำว่า Saramonic มันก็จะเรียบๆมนๆนะครับสำหรับตัวอุปกรณ์ของเขาเนี่ย ตรงนี้ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นคลิปหนีบนะ เอาไว้หนีบเข้ากับตัว hot shoe ของกล้องนั่นเอง มีหน้าจอบอกเรื่องของสถานะต่างๆ แบบชัดเจนเลยนี่นะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะมีสวิตช์เปิดปิดนะครับ มีสวิตช์เปิดปิด มีกดโหมดได้นะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นพอร์ต Type C เอาไว้เสียบชาร์จได้ แล้วก็ตรงนี้เป็นตัวหน้า contact เอาไว้ใส่กล่องชาร์จ แล้วมันก็จะชาร์จให้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ด้านบนเนี่ยจะมีไฟบอกสถานะเรื่องของตัวส่งสัญญาณ แล้วก็ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งของตัวนี้นะครับ เห็นไหม มันจะมีแจ็ค สามจุดห้า สอง รูนะครับ จะเป็นตัว Output นะครับ เอาไว้เสียบเข้ากล้อง เข้าโน้ตบุ๊ก เข้า iPad อะไรต่างๆนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นหูฟังมอนิเตอร์นะครับ เป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตรหูฟังนั่นเองนะครับ เอาไว้เสียบเพื่อเสียบหูฟังมอนิเตอร์ เอาไว้เช็คเสียงอะไรต่างๆ ได้เลยนะ ตัวนี้คือตัวรับสัญญาณที่ติดกับตัวกล้องนั่นเองนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ก็คือตัวรับสัญญาณนะ ส่วนตัวส่งสัญญาณนะครับ มีมาให้สองตัว นี่ อันนี้คือตัวส่งสัญญาณนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นโลโก้ของ Saramonic นั่นเองนะครับ ส่วนตัวด้านบนเนี่ยจะเป็นไมค์นะครับ ไมโครโฟน built-in จะอยู่ในเนี้ย เวลาเราเจอลมเจออะไรแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะใส่พวก Dead Cat ตรงนี้เข้าไปได้ มันจะเป็นเขี้ยวล็อกอยู่ เราสามารถที่จะใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลย ตัวเนี่ยรู้สึกว่าตัวของตัวส่งสัญญาณนะครับ ของ Blink ห้าร้อย ตัวนี้มันค่อนข้างบางขึ้นเล็กลงนะครับ นี่เห็นไหม บางประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาออกก่อน ข้างหลังเนี่ยมันเป็นคลิปแม่เหล็กนะครับ มันสามารถที่จะติดได้แบบไม่ต้องหนีบก็ได้นะ มันจะเป็นตัวแม่เหล็กนะครับอ่ะก็จะใส่ไปแบบนี้เวลาเจอลมแรงๆนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะ มีไฟบอกสถานะด้วยนะครับสำหรับตัว Blink ห้าร้อย ตัวนี้นะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีสวิตช์เปิดปิดนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว เอ็น อาร์ นะ สามารถกดเข้าไปได้ครับ ฝั่งนี้จะเป็นพอร์ต Type C นะครับ เอาไว้เสียบชาร์จได้ด้วยนะ ด้านล่างนะครับไว้เป็นหน้า contact ซึ่งตัวเนี้ย ข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือไม่มีรูแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตรเอาไว้ต่อไมค์ลาวาเลียนั่นเองนะครับ ตัวนี้ไม่สามารถต่อไมค์ลาวาเลียได้นะ เดี๋ยวเรามาลองติดตั้งแล้วก็ลองใช้งานกันดูนะครับ กับเจ้าตัว Saramonic Blink ห้าร้อย ชุด บี สอง บวกตรงนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้กับตัวสมาร์ทโฟนกันก่อนนะครับอ่ะผมก็จะใช้ตัวขา tripod ตัวนี้สมมุติว่าผมต้องการที่จะถ่ายคลิปบนโต๊ะทำงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้ตัวสมาร์ทโฟนนะครับ ผมก็ใช้ขาตั้ง ซึ่งขาตัวนี้ของทาง เค เอ็น เอฟ นะครับ เป็น เอ็ม เอส ศูนย์แปด นะครับ อ่า เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาเป็นขาคาร์บอนแบบนี้นะครับ เป็นขาลายคาร์บอนแบบนี้นะครับ ปุ๊บดึงมา ติดตั้งตัวสมาร์ทโฟนของเราให้เรียบร้อยนะครับ ปุ๊บ นี่เราติดตั้งไปแบบนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ตัวรับสัญญาณนะครับก็คือตัวนี้ที่มีหน้าจอนะครับ อันนี้คือตัวรับสัญญาณนั่นเองนะครับ แกะจุกด้านหลังออก แกะออกเลยนะครับ ตรงนี้หน้าตาแบบนี้นะ ถ้าใครใช้ตัวมือถือที่เป็น Type C นะครับ ก็ใช้ตัวอะแดปเตอร์ที่เป็น Type C นะครับ ส่วนใครใช้ iPhone ต่ำกว่า สิบห้า ลงมานะครับ ก็จะเป็น Lightning ก็จะใช้เป็นตัว Lightning แบบนี้นะครับ ก็สไลด์ใส่เข้าไปที่ด้านตูดนะครับปุ๊บแบบนี้ เรียบร้อยครับ อันนี้คือตัวรับสัญญาณนะครับ เราก็เสียบเข้าไปกับตัวสมาร์ทโฟนของเราได้เลย เรียบร้อย มันก็จะอยู่ในรูปทรงแบบนี้เลย เวลาเราติดตั้งเข้าไปนะครับ นี่คือตัวรับสัญญาณนะ ตัวส่งสัญญาณนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไร คือเราสามารถที่จะหนีบปกคอได้เลยนะ เราก็หนีบไว้ที่ปกคอตรงนี้นะครับ อ่ะ เรียบร้อย ปึ๊บ หนีบไว้เรียบร้อยนะครับ ก็จะอยู่ในรูปทรงแบบนี้เลย ตัวไม่ใหญ่นะครับ ตรงนี้มันรู้สึกว่าตัว Saramonic เนี่ยเขาทำออกมาได้บางมากขึ้นนะครับ เราหนีบได้เลยนะครับ หรือว่าใครจะแปะแม่เหล็กนะครับ เขาก็จะมีตัวแม่เหล็กตรงนี้เอามาให้นะครับ เราเราสามารถแปะไว้ที่เสื้อได้ ถ้าเกิดเราไม่หนีบปกคอเสื้อนะครับ ไอ้สายพวกนี้ถ้าเกิดใครใช้สมาร์ทโฟนนะครับ ก็ยังไม่ได้ใช้เก็บใส่ถุงไว้ก่อนนะครับ เมื่อเราปรับเป็นแนวตั้งเนี่ย ตัวรับสัญญาณมันก็จะอยู่ในรูปทรงแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงกันดูนะครับ ว่าเสียงที่ได้จากตัว Saramonic Blink ห้าร้อย ชุด บี สอง บวกตรงนี้จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายด้วยสมาร์ทโฟนของผมให้ฟังกันนะครับปุ๊บผมกดถ่ายเลย โอเคครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังใช้ตัวไมค์ของทาง Saramonic นะครับ เป็น Saramonic Blink ห้าร้อย นะครับ ที่เพิ่งออกมาใหม่เลยนะ ซึ่งตัวนี้เป็นไมค์ที่ราคาค่อนข้างประหยัดนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้งานอยู่ เดี๋ยวผมจะเกาไมค์ให้ฟังว่าเสียงมาจากไมค์ตัวนี้ อ่า เสียงมาจากไมค์ตัวนี้นะครับ แล้วคราวนี้ผมก็จะลองพูดให้เพื่อนๆฟังนะครับ ซึ่งตัวนี้ราคาทั้งชุดเนี่ยรับหนึ่งส่งสองก็คือรับหนึ่งนะครับ เป็นตัวรับที่ติดกับตัวกล้องเนี่ยหนึ่งตัว แล้วก็ติดกับพิธีกรเนี่ยสองคนได้นะครับ เพราะว่าตัวส่งสองตัวนั่นเองนะครับ ในราคาแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แถมเป็นประกันศูนย์ไทยด้วยนะครับ The Digital เอ ที เอ็ม นะ เสียงที่ได้ยินนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับการใช้ไมค์ตัวนี้ Saramonic Blink ห้าร้อย ที่ออกมาใหม่นะครับ อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้สำหรับในการใช้มือถือนะ เดี๋ยวเราจะติดตั้งกับตัวกล้องให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกเรื่องของเมนูต่างๆ ที่อยู่ในตัวรับสัญญาณนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อเข้ากับตัวกล้องที่ผมใช้ถ่ายรีวิวประจำนะครับ มาเรามาดูที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวรับสัญญาณนั่นเองนะครับ แล้วตัวรับสัญญาณเนี่ยเราก็ดึงตัวที่ต่อกับตัวสมาร์ทโฟนนะครับ ออกเลย ดันออกแบบนี้นะครับ อ่า มันก็จะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้ แล้วก็ยางเนี่ย ปิดกลับไปนะครับ เดี๋ยวมันหาย ปิดยางให้เรียบร้อยนะครับ ด้านข้างตรงนี้มันจะมีแจ็ค output นะครับ เราก็เอาสายที่เป็นแบบ ที อาร์ เอส to ที อาร์ เอส นะครับ หรือว่าสายสองขีดตรงนี้เสียบเข้าไป กับตัว output นะครับ นี่ตัว output เนี่ยมันจะอยู่ฝั่งนี้นะ อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นช่องเอาไว้เสียบหูฟังมอนิเตอร์นั่นนั่นเองนะครับ เสียบเข้าไปแล้วอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เราก็ไปเสียบเข้ากับตัวกล้องนะครับ ปึ๊บจบอันนี้คือวิธีการติดตั้งเข้าตัวกล้องนะครับแล้วเราก็สไลด์ตัวนี้ใส่เข้าไปที่ hot shoe ของกล้องได้เลยนะครับอืมประมาณนี้แค่นี้เองนะครับอ่าโอเคแล้วเราก็กดถ่ายได้เลยนะครับการเช็คไมค์นะครับเราก็สังเกตดูที่เกรนไมค์ได้เลยนะ ผมจะเกาไมค์เงียบแล้วก็เกาไมค์ อ่าถ้าเกิดเกาไมค์แล้วมันขึ้นตามจังหวะนะครับก็แสดงว่าไมค์ตัวนี้เข้าเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตอนนี้ที่เพื่อนๆฟังอยู่นะครับเป็นเสียงที่มาจากตัวไมค์ Saramonic Blink ห้าร้อย ชุด บี สอง บวกในราคาแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมเหน็บไว้อยู่ตรงนี้นะซึ่งไมค์ตัวนี้สามารถที่จะปรับเป็นแบบ Mono ก็ได้นะคือมาลายเดียวใช้พิธีกรสองคนเนี่ยมาลายเดียวหรือว่าจะใช้เป็นแบบ Stereol ก็ได้มีโหมดต่างๆให้เราปรับเยอะแยะมากมายแค่ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแถมเป็นประกันศูนย์ไทยด้วยนะครับก็จะได้ตัว Saramonic Blink ห้าร้อย ชุด บี สอง บวกตรงนี้ไปเลยผมว่าเป็นราคาที่ดูดีมากๆเลยนะในราคาที่ไม่เกิน สี่พัน บาทนะอ่ะเนี่ยก็คือเสียงที่มาจากไมค์ตัวนี้แหละ Saramonic Blink ห้าร้อย ชุด บี สอง บวกนะครับพิธีกรสองคนได้เลยแต่ว่าตอนนี้ผมแค่คนเดียวก็เลยใช้ไมค์ตัวนี้แค่ตัวเดียวได้เลยนะครับโอเคครับตอนนี้นะครับเราออกมาทดสอบใช้งานนอกสถานที่กันดูนะครับซึ่งมันมีเสียงลมเสียงอะไรนะเดี๋ยวผมจะลองถอดไอตัว windshield ตรงนี้ออกให้ดู ไอตัว Dead Cat นะครับเขาเรียกตัว Dead Cat นี่ผมถอดตัว Dead Cat ตรงนี้ออก เห็นไหม อยู่เฉยๆเนี่ยคือเสียงลมเข้ามากในกรณีที่เราใช้งานนอกสถานที่แบบนี้นะครับเราควรที่จะใส่ Dead Cat ด้วยนะ เราควรที่จะใส่ตัว Dead Cat ตรงนี้ด้วยนะครับ Dead Cat หรือว่าขนสัตว์กันลมนั่นเองนะครับมันจะได้ช่วยเบาบางเรื่องเสียงลมเข้าไมค์นั่นเองนะครับอ่ะแต่ก็มีอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือมันสามารถที่จะลดเสียงรบกวนได้ด้วยโอ้โหลมแรงมากคือตอนนี้ฝนมันจะตกนะอันนี้ก็ลองทดสอบให้ดูเลยว่าเราออกมาใช้งานจริงๆกันแบบนี้ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดตัว noise cancelling นะครับหรือว่าการตัดสัญญาณรบกวนนั่นเองนะครับที่เป็นปุ่มสีฟ้าๆอยู่ด้านข้างของตัวส่งสัญญาณนะครับตัว เอ็น อาร์ ปุ่มสีฟ้าหรือว่าตัว noise cancelling นั่นเองนะครับผมเอาออกมากดไปหนึ่งที ปึ้ง อ่า เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมกดตัวปุ่มสีฟ้า เอ็น อาร์ หรือว่าตัว noise cancelling ไปเรียบร้อยนะครับเสียงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้กับไมค์ราคาแค่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับในขณะที่ลมแรงมากๆแรงไม่แรงลองคิดดูนะเนี่ยคือก็เมฆฝนมันมาขนาดนี้ อ่าถ้าเกิดไมค์ไม่ดีนะครับมันก็จะรับเสียงลมเยอะแยะมากมายเลยคือตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วด้วยนะตอนนี้ก็เปิดตัว noise cancelling ไปเรียบร้อยมันใช้งานง่ายครับมีปุ่มตัวสีฟ้าแค่นั้นเองกดลงไปหนึ่งทีสั้นๆนะครับตัวหน้าจอของตัวส่งสัญญาณเนี่ยมันก็จะมีตัว เอ็น อาร์ ขึ้นเหมือนที่เราให้ดู ในสตูดิโอเมื่อกี้นะครับคือลมแรงมากแล้วก็ฝนโปรยแล้วนะครับก็จะได้เสียงประมาณนี้แต่ในกรณีที่ลมไม่แรงขนาดนี้เราไม่ต้องห่วงเลยครับเสียงน่าจะโอเคพอสมควรนะครับและนี่คือการทดสอบรีวิวการใช้งานให้เพื่อนได้ดูครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการปรับตั้งค่าเมนูต่างๆที่อยู่ในตัวไมค์กันดีกว่านะครับว่ามันสามารถปรับอะไรได้บ้างนะเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้สามารถปรับอะไรได้บ้างนะครับเรามาดูที่ตัวกันก่อนตัวนี้ ด้านข้างนะครับเขาจะมีปุ่มปรับโหมดอยู่ตรงนี้นะอยู่ที่ด้านข้างเราสามารถกดไปได้เลยที่ด้านข้างนี้ปุ๊บ อ่าหน้าจอของเราเนี่ยก็จะเข้ามาอยู่ หน้าของเมนูนั่นเองนะครับเราก็สามารถที่จะเลื่อนได้นะ เลื่อนไปยังโหมดต่างๆนี่ เห็นไหมเราสามารถที่จะปรับตั้งค่านู่นนี่นั่นได้หมดเลยนะครับเมื่อเราต้องการปรับตั้งค่าตัวไหนอย่างเช่นตรงนี้สามารถปรับ output mode ได้เป็น Stereo หรือว่า Mono นะครับผมก็กดตัว M เนี่ยค้างไว้มันจะมีแถบขาวขึ้นมาแบบนี้แล้วผมก็แค่กดไปสั้นๆนะครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นสเตอริโอแบบนี้ได้นะถ้าเกิดมันมีไมค์สองตัวแบบนี้เสียงเนี่ยมันก็จะแยกมาลายสองลายนะครับเป็นซ้ายขวาให้เราเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็จะมี Safety Track ด้วยนะครับสำหรับตัว Saramonic Blink ห้าร้อย ตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะใช้ได้ในกรณีที่พิธีกรสองคนเนี่ยเสียงเบาเสียงดังไม่เท่ากันนะครับเขาก็จะมี track อีก track หนึ่งเพิ่มขึ้นมาให้นะครับเป็น Safety Track นั่นเองนะครับเมื่อเราเลือกได้แล้วเนี่ยเราต้องการโหมดไหนเราเลือกไปเลย เมื่อเราได้แล้วเราก็กดค้างไว้นะครับแถบสีขาวก็จะหายไปแบบนี้แล้วเราก็กดไปได้เรื่อยๆเลยนะครับเราต้องการตั้งค่าโหมดไหนนะเราก็เลือกได้เลยส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบปกตินะครับเราสามารถเลือกดูว่าไมค์เข้ากี่ตัวนะครับเนี่ยถ้าเกิดไมค์เข้าเนี่ยมันก็จะมีเกรนไมค์ขึ้นให้แบบนี้นะครับซึ่งตัวไมค์เนี่ยถ้าเกิดเราเอานำออกมาใช้สองตัวนะครับปุ๊บสมมุติว่าผมเอาตัวนี้ออกมาใช้อีกตัวหนึ่งนะครับเห็นไหมไฟตรงนี้ก็จะติดขึ้นมาค้างแบบนี้อันนี้คือสัญญาณเข้าหาตัวรับสัญญาณเรียบร้อยนะครับนี่มันก็เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับก็จะเป็นแท็กตรงนี้เป็นตัวส่งสัญญาณนะครับตัว A แล้วก็ตัว B แล้วก็มีเรื่องของแบตเตอรี่บอกด้วยส่วนตัวด้านบนเนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่ของตัวรับสัญญาณนั่นเองนะครับตรงนี้มันจะมีโหมด เอ็น อาร์ นะครับปุ๊บเรากดไป ตรงนี้ เห็นไหมมันจะขึ้นโหมด เอ็น อาร์ นะครับมันจะเป็นช่วยลดเรื่องของเสียงน้อยนะครับเสียงรบกวนต่างๆได้นะเมื่อเรากดไปแล้ว เห็นไหมมันจะขึ้นคำว่า เอ็น อาร์ ตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเรากดปิดไปแบบนี้ สังเกตนะครับสังเกตตัวเกรนไมค์ เห็นไหมมันจะมีเสียงบรรยากาศรอบข้างเด้งขึ้นมาเมื่อผมเงียบ เห็นไหมแต่เมื่อผมกด เอ็น อาร์ ตรงนี้เข้าไปทีหนึ่งปุ๊บ แล้วผมเงียบนะครับก็คือมันจะไม่เด้งขึ้นมาแบบนี้นะ ดูนะผมเงียบปุ๊บ เห็นไหมเกณฑ์ไมค์เนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาเมื่อผมพูดเท่านั้นนะครับอ่ะก็เราสามารถเปิดปิดได้ แบบนี้เลยนะครับและนี่นะครับก็คือวิธีการเริ่มต้นใช้งานนะครับแล้วก็รีวิวเสียงให้ดูด้วยนะครับว่าเสียงของเจ้าตัว Saramonic Blink ห้าร้อย ชุด บี สอง บวกตรงนี้เป็นยังไงนะครับสำหรับตัวไมค์ Wireless หรือว่าไมค์ไร้สายราคาแบบประหยัดนะครับงบไม่เกิน สี่พัน บาทนะครับสามารถที่จะใช้ตัวไมค์ Wireless ที่มีพิธีกรสองคนได้เลยนะครับสำหรับชุดนี้มีกล่องมีอะไรให้แบบครบครันเลยนะครับถือว่าเป็นไมค์ไร้สายหรือว่าไมค์ Wireless ที่ราคาค่อนข้างประหยัดพอสมควรเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาไมค์ไร้สายอยู่นะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเราจะมารีวิวเริ่มต้นใช้งานอุปกรณ์ตัวไหนให้เพื่อนได้รับชมกันอีกติดตามชมนะครับส่วนวันนี้หมดเวลาผมแล้วสวัสดีครับ